สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครจะเข้ามาทำให้คุณสละโสด เป็นหัวข้อเอาใจคนโสดนะคะ คนที่ยังไม่มีคู่ หรือคนมีคู่ก็ได้นะ คนมีแฟนแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานอะไรแบบนี้ เผื่อว่าจะมีโอกาสได้แต่งงานกับคนนี้หรือเปล่า ถ้าความรักดีอยู่แล้วนะคะ ก็ ไม่เป็นไร ถือว่าดูเล่นๆนะคะ เผื่อแบบไม่ตรงกับคนที่คุยอยู่ด้วย เดี๋ยวจะแบบเปลี่ยนแฟนไม่เอาจะเอาให้ตรงไม่ได้นะ ก็ ถ้าใครโสดอยู่ก็คลิปนี้ก็เหมาะกับคุณมากๆนะคะ มาดูกัน ใครจะเข้ามาทำให้คุณสละโสด มาเริ่มกันเลยนะคะ Seven of Swords Nine of Swords Ace of Cups Nine of Cups Nine of Pentacles The Sun The Lover Nine of Wands คนคนนี้เนี่ย เอาจริงๆ คือเขาก็ดูเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองนะ แต่ทำไมเขาถึง ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาแอบชอบคุณ แอบมองคุณมานานแล้วล่ะ เขาแอบชอบคุณมาสักพักหนึ่งแล้วอะ ต้องเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณ เป็นคนที่คุณรู้จัก หรือเขารู้จักคุณ แล้ว เขาแอบมองคุณ แอบชอบคุณแต่ไม่กล้าเข้าหา คุณ แล้วเขาอะแต่จริงๆอะเขาก็ดูเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง ดูแบบมีเสน่ห์ ดูแพรวๆ ดูแบบ ดูมีความพราวในตัวเอง มีความภาคภูมิใจในตัวเองอะ แต่กับคุณอะ เขามีความรู้สึกแบบ มีความรู้สึกดีๆให้คุณ รู้สึกชอบคุณ ชอบจริงๆด้วย ชอบมากๆ อาจจะเพราะอย่างนี้มั้ง คือ เขาจะเป็นคนที่ถ้ากับคนอื่นอะ เขาคุยได้หมด คุยได้ทั่วเลยแบบว่าใครเข้ามาคุยก็คุยได้เป็นปกติ ไม่มีปัญหา คือไม่ใช่คนขี้อาย ไม่ใช่คนที่แบบ ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พอเป็นกับคุณ เขารู้สึกพิเศษกว่าคนอื่น เขารู้สึกพิเศษกว่าคนอื่น แล้วมันทำให้เขาแบบ ขาดความมั่นใจลงไป คุณทำให้เขารู้สึกแบบไม่กล้า ทำให้เขารู้สึกขาดความมั่นใจ ทำให้เขาไม่กล้าที่จะแบบ เปิดเผยความรู้สึกหรือเข้าไปจีบคุณตรงๆ เข้าไปบอกคุณตรงๆ คือถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาเป็นผู้หญิงที่ดูดี ดูสวย ดูแซ่บ ดูมีเสน่ห์ น่ารัก อะไรแบบเนี้ย อาจจะมีคนเข้าหาเขา มีคนมาสนใจเขามากมาย แต่ เขาแอบชอบคุณ เขาแอบมองคุณ เขาแอบสนใจคุณ แล้วเขาก็ไม่กล้าเข้าหาคุณ ไม่กล้ามาเปิดเผย ถ้าคุณกับเขา สมมติว่าคุณกับเขารู้จักกันอยู่ในแวดวงเดียวกัน แบบเคยพูดคุยกัน ก็คือพูดคุยกันปกติได้ แต่ว่าเหมือนเขาจะแบบ ทำตัวเหมือนปกติ ไม่ให้คุณรู้ว่าเขาแอบชอบคุณอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ส่งสายตา ไม่ได้มีท่าทีอะไรที่แบบดูเป็นพิเศษกว่าคนอื่น หรือถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาก็จะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบก็มีสาวๆมามอง มีสาวๆมาสนใจเขาอะไรแบบเนี้ย แต่เขาก็จะแบบ เขาแอบชอบคุณ ถ้าเขาเคยคุยกับคุณ เขาก็จะแบบพูดคุยเหมือนกับคนอื่นๆทั่วไป ไม่ได้มีท่าทีว่าแบบจะมาจีบหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วคนคนนี้จะใช้เวลานานด้วยนะ ถ้าเขาจะคบหากับคุณหรือจะมีโอกาสถ้าจะมาจีบคุณอะไรเงี้ย เหมือนแบบ ใช้เวลานานอะดูนานต้องแบบดูให้แน่ใจก่อนว่า คุณโสด คุณไม่มีใคร คุณยังว่างอยู่ เขาเข้าไปแล้วเขาจะไม่ถูกปฏิเสธ เขาเข้าไปคุยแล้วคุณจะคุยกับเขาไหมอะไรแบบเนี้ย คือแบบเหมือนดูนานอะ แล้วก็จะแบบแอบดูพฤติกรรม <laughs> แอบส่อง แอบมอง คุณเป็นคนยังไง คุณชอบอะไร ไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไง อะไรแบบเนี้ย คือดูให้หมดก่อน แล้วก็จะแบบเก็บไปคิดคิดมากอยู่คนเดียวว่าแบบ เอ้ย แบบเช่นสมมุติว่าไปส่องคุณ คุณถ่ายรูปลงแบบว่าไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะคิดแล้ว เอ๊ะ ไปกับใครนะ มีแฟนแล้วหรือยังนะ อะไรแบบเนี้ย นึกออกปะแบบเป็นคนแบบคิดมาก คิดเยอะ แล้วก็แทนที่จะเข้าไปคุยเลยก็ไม่ ก็จะดูทิศทางลมก่อน <laughs> อะไรแบบนี้ ทั้งๆที่ตัวเองมีดีนะ ตัวเขาเองอะมีดี ดูดิ มี The Sun มี Nine of Cups ขนาดนี้ มีเสน่ห์อะ แต่เขาจริงจังไง เขาจริงจังกับคุณอะ เขาไม่ได้แบบอยากคุยเล่นๆ ไม่ได้อยากแบบคบเล่นๆ มันก็เลยเหมือนแบบสร้างกำแพงขึ้นมา กันตัวเองซะอย่างนั้นน่ะ ด้วยความที่คิดเยอะคิดมาก เขาอาจจะแบบรุ่นราวคราวเดียวกับคุณ หรือไม่ก็เป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่หน้าเด็ก เป็นคนที่ดูอ่อนกว่าวัยอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ชาวต่างชาติได้ไหมก็มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกันนะ คนไทยก็ได้นะคะ ลัคนาราศี ลัคนาราศีที่ออกมาก็มีเมถุน แล้วก็ธาตุน้ำธาตุลม ธาตุน้ำธาตุลม ถ้าธาตุไฟ ถ้าธาตุไฟนึกถึงราศีสิงห์ ไม่รู้ทำไม แต่นึกถึงราศีสิงห์ แล้วก็ธาตุน้ำก็เมถุนตุลกุม เอ้ย ไม่ใช่ อันนั้นธาตุลม ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุน้ำก็กรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่ที่ออกมาชัดๆก็จะเป็นเมถุน ชาวเมถุนนี่ก็เป็นคนมีเสน่ห์นะ ดูเหมือนเจ้าชู้ด้วย ดูเหมือนจะเจ้าชู้ด้วย แต่คนคนเนี้ย เขาก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มนิดๆ แต่เขาดันแบบเขาอยากจริงจังกับคุณอะ <laughs> เขารู้สึกเขาอยากจริงจังกับคุณ เขาไม่ได้อยากแบบเล่นๆเหมือนที่ผ่านมา มันก็เลยมีความแบบ มีความกลัว มีความไม่กล้า ที่จะเข้ามา มาดูไพ่เพิ่มเติมสิ ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้ได้อีก The Arts น่าจะเป็นคนที่ ชอบในเรื่องของศิลปะ เรื่องของ อาจจะเป็นศิลปะอาจจะเป็นแบบ ดนตรีหรือภาพวาด ภาพเขียนแบบอะไรแบบเนี้ยอะไรอาร์ตอาร์ตนะคะ อาจจะมีความสามารถในการเล่นดนตรีได้ เล่นกีตาร์เล่นเปียโน Imprisonment or slavery แล้วก็ไม่แน่ว่าตอนนี้ เขาอ่ะ อ๋อที่เขายังไม่กล้าเข้าหาคุณอ่ะเพราะตัวเขาเองยังไม่มีอิสระแบบ 100% เขาอาจจะยัง มีคนที่ คุยด้วยหรือดีลอยู่ด้วยยังไม่แบบว่า ยังไม่ฟรีอ่ะยังไม่แบบว่ายังไม่เป็นคนโสดแบบ 100% เขาอาจจะรอให้ตัวเองแบบโสดแบบ 100% ถึงจะ เข้ามาหาคุณ ก็อย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขาแบบเขาดูมีเสน่ห์เขามีเสน่ห์จริงๆอ่ะแล้วเขาก็แบบว่า รู้ละที่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณอ่ะเพราะตัวเขาเองอ่ะยังไม่โสดสนิท เขาอาจจะมีปัญหากับแฟนมีปัญหากับคนรักเก่าอะไรแบบนี้คือเตรียมตัวจะเลิกแล้วแต่มันยังอยู่แบบคาราคาซังอ่ะมันยังไม่ขาดเต็มที่หรือตอนนี้เขาอาจจะมีคนคุยอยู่ มีคนที่คุยอยู่แล้วแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าคนนั้นไม่ใช่ยังไม่ลงตัวยังไม่ใช่คนที่เขาแบบอยากจะคบด้วยแต่ก็คือคุยมานานแล้วมันจะแบบ เลิกง่ายๆมันก็เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ยังตัดไม่ขาดอ่ะ ถึงว่ามีกำแพงขึ้นมานะคะ เป็นคนมีเจ้าของนั่นเอง ตัวเขามีเจ้าของ หรืออาจจะมีคนคุยคนที่ดีลอยู่แล้ว Within the next few months ภายใน 2-3 เดือนข้างหน้านะคะ ภายใน 2-3 เดือนเนี้ย เขาอาจจะเคลียร์ตัวเองได้ แล้วก็ มาเริ่มพูดคุยอะไรกับคุณ เริ่มเข้ามาแบบว่า แสดงอาการอะไรให้คุณ รู้สึกได้นะคะ Be assertive ให้คุณเชื่อมั่น แล้วก็มั่นใจ คือถ้าคุณพอจะเดาออกหรือรู้ว่าเป็นใครก็ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น คุณก็แค่รอ รอเวลานะคะ ที่เขาทำถูกแล้ว เพราะเขาอะยังไม่โสด 100% เขาก็ไม่ควรจะเข้ามาหาคุณตอนนี้ ผู้อ่านว่าเขาทำถูกนะ เพราะเขาคิดจริงจังกับคุณ เขาทำแบบเนี้ยแปลว่าเขาให้เกียรติคุณ แต่ถ้าเขาไม่โสด แล้วเขายัง เข้ามาคุยกับคุณ เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในทันทีเลย แบบเนี้ย แสดงว่าเขาไม่ให้เกียรติคุณนะ เขาแบบเห็นแก่ตัวเขาเอาแต่ได้ แต่แบบเนี้ย ถือว่าใช้ได้นะคะ คนคนนี้ถือว่าใช้ได้ เพราะฉะนั้น ก็ลองให้โอกาสเขาดูนะ เดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก็ค่อย เริ่มพูดคุยกัน เดี๋ยวเขาก็ take action เดี๋ยวเขาจัดการเองนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไร อยู่สวยๆ หล่อๆ รอไปนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละ ถ้าคุณไม่รู้ว่าเป็นใครก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปตามหา ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะคะ ก็ใช้ชีวิตของคุณไป เดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาคุณเอง นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ